โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้นี่มันนี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย Skibidi dop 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 เจเจ โอ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันสายตาเอียงเลย Skibidi dop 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 เจเจ อือ Skibidi ลาเบล โอ้ย แต่ว่าฉันไม่ร้อน โอ้ดีแล้วดัสปีกแมนระวัง Skibidi โอ้ยดัสปีกแมนตายแล้ว ฉันต้องยอมไม่ได้เอาล่ะ ฉันไม่เรียก เอาล่ะฉันต้องจัดการนี่ให้ได้ต้องการต่อยนี่ อาชิบโอมาตาคามานาโต ดีเดดีบิดีโด กิบิดีกิบิดีกิบิดี อืม